สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sony ZV-E10 Tutorial อีกแล้วครับท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการ live stream ผ่านกล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยต่อเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่ไม่ใช้กล่อง Capture Card นะครับ ใช้แค่สาย ยู เอส บี เส้นเดียวนะครับ ได้ความละเอียดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ หรือว่า เอช ดี นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำยังไงกันบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเปิดกล้องขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วค่อยเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เหตุผลที่อยากให้เสียบทีหลัง เพราะว่าการที่เราเสียบสาย ยู เอส บี ไปก่อนแล้วนะครับ เข้าไปที่กล้องเข้าไปที่คอมแล้วเรียบร้อยเนี่ย เวลาที่เปิดขึ้นมานะครับ สิ่งแรกที่คุณจะเจอนะ มันจะกลายเป็น ยู เอส บี ที่เป็นโหมดที่เป็น mass storage นะครับ หรือว่าการเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งอ่ะ เออ เหมือนการก๊อปไฟล์วางอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ให้เปิดกล้องขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อเปิดกล้องขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนูรูปกล้องนะครับ อันที่สองนะครับ แล้วก็ไปที่แท็บแรกเลยครับ มองหาเมนูที่ชื่อว่า ยู เอส บี Streaming ครับ กดเข้าไปครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นคลิปที่เร็วมากๆนะคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันเสร็จแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับ คุณก็เอาสาย ยู เอส บี มาเสียบนะครับ ยู เอส บี ซี ต่อจากตัวกล้องนะครับ เข้าไปที่โน้ตบุ๊กของคุณนะครับ โน้ตบุ๊กของคุณใช้ ยู เอส บี Type อะไรก็เลือกใช้ให้ถูกต้องกับพอร์ตของ ยู เอส บี ของคุณแค่นั้นเองนะครับ ถ้าใช้ไม่ถูกต้องมันก็เสียบไม่ได้นะครับ ซึ่งสาย ยู เอส บี เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องรองรับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองแล้วนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ กับ ยู เอส บี สอง ยู เอส บี ทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ไม่มีผลต่างกันเท่าไหร่นะครับ ผมใช้ ยู เอส บี ทั่วๆไป หรือว่าไอตัวที่แถมมาจาก Sony เองในกล่องเองก็เอามาใช้ได้นะครับ อย่าง MacBook ของผมอันนี้นะครับ มีแค่ ยู เอส บี Type C เราก็เสียบ Type C ได้ หรือว่าเสียบผ่านหับก็ได้เช่นเดียวกันนะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ ทีนี้เราไปเปิดโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ อันนี้เรามาที่โปรแกรม โอ บี เอส นะครับ แล้วเราก็จะทำการดึงภาพเข้านะครับ มาที่โปรแกรม โอ บี เอส นะ แล้วก็มาที่ Source ใช่ไหมครับ แล้วก็ Add เพิ่มในส่วนของ Video Capture Device ใช่ไหมครับ กดโอเคเข้าไปนะฮะ เราก็มาเลือกในส่วนเกตว่ามันจะได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ แล้วก็มาเลือกในส่วนของ ZV-E สิบ นะครับ ได้แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ภาพไม่เต็มก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ Fit to Screen แค่นี้เองฮะ ทีนี้นะครับ เราก็จะสามารถได้ในส่วนของ ยู เอส บี ที่เป็น Streaming ได้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะฮะ แต่สังเกตอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือในส่วนของภาพเนี่ยมันจะมีการ delay เล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ถ้าดูจากภาพนะครับ เราจะเห็นว่ามัน delay นิดนึงนะครับ ดูนะ เห็นไหมอยู่ที่มือนะครับ เห็นไหม หยุด อ่านิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ จะมี delay นิดหนึ่งก็ยังพอที่จะทำงานได้อยู่นะครับ ยังพอที่จะไลฟ์แบบด้วยวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแถมให้นะครับสำหรับคนที่จะเอาไปใช้กับโปรแกรมอย่างอื่นที่ไม่ใช่ โอ บี เอส นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Meet Zoom นะครับ หรือว่า Facebook เองเลยเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะไลฟ์โดยไม่ต้องผ่าน โอ บี เอส ได้ หรือว่าเอาไปประชุมออนไลน์ได้นะครับ เริ่มต้นที่ Facebook ก่อนละกันนะครับ Facebook เนี่ยเราก็สามารถไลฟ์ตรงจากกล้องได้เลยนะ ก็คือมาที่ Facebook นะครับ มาที่วิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เริ่มการถ่ายทอดสดครับ เลือกเข้าไปเลยนะครับ ผมรอสักครู่เขาจะมาอย่างนี้ ปกติเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้ Stream Key นะครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็นใช้กล้องนะครับ อ่า ใช้กล้อง จริงๆ มันจะเป็นหลักการเดียวกับ ถ้าใครใช้กล่อง Capture Card นะ ก็สามารถเสียบเข้า Facebook ได้แบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ผ่าน โอ บี เอส อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ตอนนี้นะครับ กล้องที่ใช้อยู่เนี่ยมันเป็นกล้องจากโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเว็บแคมนะ เราก็มาเปลี่ยนจากตรงนี้ครับ FaceTime เอช ดี Camera เนี่ยมาเป็น ZV-E10 แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของกล้องเนี่ยต่อเข้าคอมได้โดยตรงไม่ผ่าน โอ บี เอส ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเลือกเสียงนะครับ ว่าจะเอาจากซอสไหนเข้ามานะครับ อันนี้ก็เลือกเป็น Zoom พี โฟร์ ที่ผมเซตไว้ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีเสียงเข้าตรงนี้นะครับ อ่า โอเค เราก็สามารถกดถัดไป ใส่ชงแคปชงแคปชั่นได้เลยนะครับ ตามนั้นแล้วก็ถัดไปก็สามารถที่จะถ่ายทอดสดออกไปได้เลย ไปที่ตัว Google Meet ต่อนะครับสำหรับ Google Meet เนี่ยนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้เริ่มการประชุมนะครับ ถ้าเราเป็น host เราเป็นหัวหัวห้องนะครับ เราก็มากดเริ่มการประชุมใช่ไหมครับกดเริ่มการประชุมปุ๊บเปิดขึ้นมา มันก็จะใช้ตัวกล้องเว็บแคมก่อน เราจะมาที่ด้านล่างนะครับไอ้สามเม็ดข้างล่างนี้นะครับเป็น more option นะเพิ่มขึ้นมานะครับ มาที่ setting ครับปึ้ง แล้วก็มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสียงนะครับ เราก็เลือกเสียงได้นะครับ ว่าจะใช้ไมโครโฟนจากอันไหนนะครับ หรือว่าจะใช้ speaker หรือว่าหูฟังจากตรงไหนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะฮะ ก็มาเลือกตรงนี้ได้นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของวิดีโอนะครับ วิดีโอเนี่ยเราก็มาเลือกในส่วนของ ZV-E10 แทนที่จะเป็นในส่วนของเว็บแคมนะครับ ปึ้งนะฮะ แล้วก็จะมาในส่วนตรงนี้ต่อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็น resolution ภาพที่เราจะส่งไปให้คนอื่นดูนะครับ เราจะส่งไปแบบไหนนะครับ ส่งเป็น High Def เลยก็ได้นะครับ ก็คือ เจ็ดสองศูนย์ สูงสุดเท่าที่ตัวกล้องตัวนี้ทำได้นะครับ แล้วก็นะครับไอ้ตัวเนี้ย Auto Receive Receive คือเรารับรับมาจากคนอื่นเนี่ย เราอยากจะรับเยอะหรือรับน้อย อยากเห็นชัดๆ ก็เปลี่ยนเป็น เจ็ดสองศูนย์ ก็ได้ หรือว่าปล่อย auto ไปเลยก็ได้ ถ้าเน็ตเราแรงพอ มันก็อาจจะขึ้นให้เป็น เจ็ดสองศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ โอเคนะครับผม เราก็ปิดไปครับทีนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับเราคือเราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของกล้อง ZV-E ten นะครับในการไลฟ์ไปสู่ Google Meet ได้แล้ว สมมุติว่าถ้าเป็นคนที่ได้ลิงก์มาจากคนอื่นนะครับ เราก็แค่วางแล้วก็ไปเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับ คือถ้าเข้ามาแรกๆเนี่ยมันสามารถที่จะให้เลือก setting จากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ ให้มาตรงนี้ check your audio and video นะครับ กดไปที่ตรงนี้แล้วก็ audio and video ฟึ้งนะครับ แล้วก็มาเลือกเลย ZV-E ten นะครับไมโครโฟนเลือกตรงไหน speaker เลือกตรงไหนก็เรียบร้อยนะครับ เรามาดู preview ซิว่ามันโอเคหรือยังประมาณนี้นะครับ ก็ได้แล้วจบไปสำหรับ Google Meet นะครับ แล้วก็จอยเข้าไปเลยนะครับ จอยเข้าไปการประชุมของเรานะประมาณนี้นะครับผมอ่ะถัดไปโปรแกรมสุดท้ายนะครับ ในส่วนของ Zoom นะ Zoom เนี่ยถ้าใครที่ใช้อยู่แล้วก็คงคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ได้ลิงก์มาก็ต้องจอยนะสำหรับคนที่หัวห้องนะครับ ก็คือเป็นอาจารย์เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะใช้ตรงนี้ เราก็สามารถกดเข้าไปที่ New Meeting ได้เลยนะครับผมเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของเว็บแคมก่อนนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้มานะครับ ในส่วนของ Join with Computer Audio นะครับ แล้วก็ได้เลยครับ ปึ้งเข้าไปเลยนะ ก็คือจะใช้ตัวในส่วนของ Audio นะครับ สมมุติว่าเราอยากเซต Audio นะ ก็มาเซตที่ Auto Setting ตรงนี้นะครับ จริงๆมันมันไม่ใช่แค่ Audio นะครับ มันได้ทั้งในส่วนของวิดีโอเลย เพราะมันเข้ามาที่หน้า Setting นะครับ หรือว่าจะมากดที่ตัวนี้ก็ได้ Video Setting แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของ Audio นู่นนี่นั่นให้เลือกอยู่ดีนะครับ ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยนะครับ ก็จะมาที่ตรงนี้นะครับวิดีโอ ตอนนี้ยังเป็นภาพจากในส่วนของกล้องเว็บแคมอยู่นะครับ ก็จะมาเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับเป็น ZV-E ten ปึ้ง นี่เห็นไหมครับ ก็จะได้ภาพจาก ZV-E ten แล้วนะครับ ได้นะครับ Mirror Video ไหมอ่าให้มันเหมือนกระจกไหม ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะติ๊กออกนะครับ ก็คือให้มันเป็นปกติเนี่ยแหละนะ มันจะได้ไม่ mirror นะครับผม ในส่วนของตัวนี้เราอาจจะเลือกเป็น Original Ratio เลย หรือว่าเป็น HD เลยก็ได้นะครับอ่าเพราะ HD มัน เจ็ดร้อยยี่สิบ อยู่แล้วนะครับผมเลือกตรงนี้เสร็จนะฮะอาจจะมาเลือก Audio Audio จากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็คือคุณจะได้ภาพจากตัวกล้อง ZV-E ten แล้วครับอ่าสามโปรแกรมนะฮะ รวมเป็น สี่ แล้วสิ ใช่ไหมสี่โปรแกรมแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราไลฟ์เรียบร้อยนะฮะ เราไลฟ์เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะออกจากโหมด ยู เอส บี Streaming ตัวนี้นะครับ ก็แค่กดปุ่มปรับโหมดที่เป็นโหมดภาพนิ่งวิดีโอ S and Q เนี่ยไป หนึ่ง ครั้งให้ดูด้านบนนะครับ กดไปเขาก็จะถามนะครับว่าเราจะออกจาก ยู เอส บี Streaming ไหมก็กดโอเคไปเรียบร้อยแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ live streaming จากกล้อง ZV-E ten นะครับ โดยที่ใช้แค่สาย ยู เอส บี เส้นเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้กล่อง Capture Card นะครับ ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่า HD นั่นเองนะครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมานะครับสำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่าพูดคุยกับพวกเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย